สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจในวงการบันเทิงกันหน่อยนะครับ มีข้อมูลเข้ามาเกี่ยวกับคู่ที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ นนทกุลชานนท์กับคุณแอฟทักษอรครับ ดูเหมือนว่าจะมีโมเมนต์หวานๆเกิดขึ้นพอดีช่วงวันเกิดคุณแอฟเลย คือข้อมูลแรก ๆ ที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เป็นภาพเหมือนการฉลองวันเกิดคุณแอฟ ที่นนทกุลกับพี่น้องเขาไปทานข้าวกับครอบครัวคุณแอฟด้วย
อ่าใช่ค่ะ ภาพนั้นดูอบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ บรรยากาศดีมาก แล้วแหล่งข้อมูลเขาก็บอกว่า นับวันทั้งสองครอบครัวก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้น
อืซึ่งก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ
ครับ อันนั้นก็เป็นสัญญาณหนึ่ง แต่ว่าเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยมันเป็นอีกซีนหนึ่งเลยครับ
อีกซีนหนึ่ง
ใช่ครับ เป็นโมเมนต์ที่ดูจะแบบว่าส่วนตัวกว่านั้นเยอะ
อ๋อค่ะ
เป็นเรื่องที่นนทกุลเขาโพสต์ภาพดินเนอร์ฉลองวันเกิดให้คุณแอฟลงอินสตาแกรมส่วนตัวเขาเลย
อือหือ
แล้วแคปชั่นเนี่ยแหละครับที่สะดุดตามาก Birthday dinner at F ทักษอร Bunny and her chili
โอ้โห
Bunny and her chili เนี่ยนะครับ คือมันกระตุ้นต่อมสงสัยจริง ๆ นะครับแบบมันดูเป็นคำเฉพาะตัวมาก
ใช่ค่ะ คำนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจมาก การใช้คำเฉพาะหรือแบบว่าโค้ดลับแบบนี้เนี่ย บนพื้นที่สาธารณะ มันทำหน้าที่หลายอย่างเลยนะ คืออย่างแรกแน่นอน มันโชว์ความสนิท ความเป็นกันเองเนาะ
ๆ ครับผม
การมีชื่อเล่นหรือคำเปรียบเปรยที่รู้กันแค่สองคน กระต่ายกับพริกของเขาอะไรแบบเนี้ยมันสื่อถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด
อืม
แต่ในขณะเดียวกันการเลือกใช้คำที่มันแบบชวนให้ตีความใน Instagram เนี่ย มันก็เหมือนโปรยเสน่ห์นะ
โปรยเสน่ห์
ให้คนติดตาม ให้แฟนคลับ เอ๊ะ สงสัย อยากรู้ อยากเข้ามาถอดรหัสด้วย
อ๋อ
ซึ่งมันช่วยสร้าง engagement การมีส่วนร่วมได้ดีมากเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่บอกรัก อวยพรวันเกิดธรรมดา แต่มันสร้างเรื่องให้คนพูดต่อได้
เข้าใจเลยครับ คือไม่ใช่แค่โพสต์หวานๆ แต่มันเหมือนเปิดพื้นที่ให้คนเข้ามาเล่นกับความสัมพันธ์เขาด้วย ผ่านการตีความแคปชั่นนี้
ใช่เลยค่ะ
อ่า ใช่ครับ อันนี้ก็น่าสนใจมาก
การตอบแบบนี้มันดูเหมือนรับมุก หรือว่ามันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นอีกไหมครับ
คือการตอบสั้นๆว่า and her แล้วตามด้วยอีโมจิเนี่ย มันกระชับนะ แต่ความหมายมันเยอะมาก
ค่ะ
คำว่า and her ก็คือรับแคปชั่นของนนกุลตรงๆเลย Bunny and her chili เหมือนยอมรับหรือเล่นด้วยกับชื่อเล่นนั้นๆ
อือหือ
ส่วนอีโมจิโคอาล่ากับใบ clover อันนี้สิคะ ที่เปิดให้ตีความกันสนุกเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
โคอาล่าอาจจะหมายถึงตัวคุณแอฟเองไหม สัญลักษณ์ความน่ารักอ่อนโยน หรือเป็นสัตว์ที่นนกุลใช้เรียกคุณแอฟก็ได้
อ๋อ
ส่วนใบ clover ก็ความโชคดีอะไรแบบนั้น การใช้สัญลักษณ์แทนคำพูดแบบเนี้ยมันให้ความรู้สึกที่พิเศษกว่าค่ะ
ค่ะ
เหมือนเป็นภาษาลับอีกชั้นที่แฟนๆ ก็พยายามถอดรหัสกันใหญ่เลย
มันสร้างความรู้สึกเหมือนได้แอบดูโมเมนต์ส่วนตัวเขาเล็กๆ ใช่ แต่ก็ยังคุมโทน ไม่ได้เปิดเผยจนเกินงามนะคะ
พอพูดถึงการตีความของแฟนๆ นี้โอ้โห ชัดเลยครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยรวบรวมคอมเมนต์มาเพียบ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ไปทางเดียวกันเลยคือเอ็นดูแล้วก็อดแซวไม่ได้จริง
ฮ่าฮ่าแซวว่าอะไรบ้างคะ
ๆ มีหลายโทนเลยครับ ตั้งแต่ชมตรงๆ งุยย้ายเต็ม10ไม่หักเลยค่ะคนสวย ให้ชนะเลิศเลย คลั่งรักกันมาก
คำว่าคลั่งรักนี่มาเลยนะคะ
ใช่ครับ คือแฟนๆ สัมผัสได้ถึงความรู้สึกนี้จริงๆ จากแค่โพสต์กับการตอบกลับเนี่ย
คำว่าคลั่งรักนี่ก็น่าสนใจนะ มันสะท้อนว่าแฟนคลับไม่ได้มองว่านี่แค่ผิวเผินนะ
ครับ
แต่เขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่มันเข้มข้น ลึกซึ้ง หรือทุ่มเทเป็นพิเศษ
จากแค่ภาพแคปชั่นสั้นๆ กับอีโมจิไม่กี่ตัวเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ การที่เขารับรู้ความคลั่งรักนี้ได้เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของการสื่อสารแบบนี้บ้างค่ะ
นั่นสิครับ หรือมันเป็นเพราะแบบว่าความคาดหวังของแฟนๆ ที่ตามคู่นี้อยู่แล้ว พอมีอะไรที่ดูพิเศษหน่อยมันก็เลยถูกขยายความรู้สึกออกไป
อือหือ
หรือว่าการสื่อสารแบบน้อยแต่มากนี่แหละที่มันทรงพลังจริง
คิดว่ามีส่วนทั้งสองอย่างเลยนะคะ อย่างแรกแฟนคลับที่ตามมานาน เขาก็มีเรื่องราวในใจเกี่ยวกับคู่นี้อยู่แล้วเนอะ
ๆ ครับ มี story ของเขา
พอมีข้อมูลใหม่เข้ามา มันก็จะถูกเอาไปเชื่อมโยงกับเรื่องเดิม ทำให้ความรู้สึกมันต่อเนื่อง เข้มข้นขึ้น
อ๋อ
แต่ขณะเดียวกันการสื่อสารแบบน้อยแต่มาก หรือใช้สัญลักษณ์แทนคำพูดเนี่ย มันเปิดช่องว่างให้คนดูเติมจินตนาการความรู้สึกตัวเองเข้าไปได้มากกว่าบอกตรง
เหมือนเราได้ร่วมสร้างความหมายไปกับเขา
ๆ ใช่เลยค่ะ พอเราตีความอีโมจิโคอาล่าได้ อย่างที่มีคอมเมนต์ว่า มีโคอาล่าเป็นของตัวเองด้วย แปลอย่างนี้ใช่ไหมคะ น่ารักที่สุดค่ะ
ครับครับ อันนี้ก็น่ารัก
เราก็จะรู้สึกผูกพันกับโมเมนต์นั้นมากขึ้น มันไม่ใช่แค่รับสาร แต่เป็นการมีส่วนร่วมทางอารมณ์
จริงด้วยครับ นอกจากตีความแล้วก็มีคอมเมนต์อวยพรทั่วไป กับคอมเมนต์แซวขำๆนะครับ ที่จับประเด็นเรื่องความหวง
มีแซวเรื่องห่วงด้วย
ครับ มีคอมเมนต์ว่า กิ้วกิ้วคุณครูคะมีคนห่วงแฟนแล้วหนึ่ง รักกันเยอะๆเลยนะคะ อะไรแบบนี้
กิ้วกิ้วเลยเหรอคะ
ครับ คอมเมนต์แนวนี้มันสะท้อนว่าแฟนๆ มองเห็น dynamic ความสัมพันธ์ที่นอกเหนือจากความหวานเฉยๆ ด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คอมเมนต์แซวเรื่องห่วงเนี่ย มันแตะไปถึงประเด็นการแสดงความเป็นเจ้าของในความสัมพันธ์
ครับ
ซึ่งในบริบทนี้แฟนๆ มองว่ามันน่ารัก น่าเอ็นดู
ใช่ๆ ดูไม่ซีเรียส
มันแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์นี้มีมิติอื่น ๆ นอกเหนือจากแค่ภาพสวยงาม มันมีความรู้สึกจริง ๆ มีความขี้เล่น มีความอยากแสดงออกถึงความพิเศษของอีกฝ่าย
อืม
การที่แฟนๆ กล้าแซวแบบเนี้ยก็แสดงว่าพวกเขารู้สึกเข้าถึง หรือเป็นกันเองกับคู่นี้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน
ไม่ได้มองเป็นดาราที่อยู่ไกลเกินไป
ใช่ค่ะ ไม่ได้อยู่บนหิ้งอะไรขนาดนั้น
พอเรามองภาพรวมตั้งแต่ตอนไปเจอครอบครัว ที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นก้าวที่จริงจังขึ้น
ค่ะ อันนั้นดูเป็นทางการหน่อย
มาถึงดินเนอร์ส่วนตัวที่ดูผ่อนคลาย ขี้เล่น แล้วก็เปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียแบบเนี้ยมันเหมือนกับเป็นการค่อยๆ เปิดเผยแง่มุมต่างๆ ของความสัมพันธ์ให้คนทั่วไปรับรู้มากขึ้นเรื่อยๆไหมครับ
มีความเป็นไปได้สูงค่ะว่ามันคือการเล่าเรื่องความสัมพันธ์ในแบบฉบับของยุคดิจิทัลเลย
การเล่าเรื่อง
ใช่ค่ะ การปล่อยภาพครอบครัวออกมา มันอาจจะส่งสัญญาณเรื่องความจริงจัง การยอมรับจากคนรอบข้าง ซึ่งสำคัญในวัฒนธรรมไทยเราเนาะ
ครับ
ส่วนการโพสต์โมเมนต์ส่วนตัวแบบเนี้ยมันเป็นการเติมสีสัน แสดงเคมีความเข้ากันได้ในชีวิตประจำวัน
อ๋อ มันมีทั้งมุมจริงจัง มุมเล่น
ใช่ การผสมผสานระหว่างโมเมนต์ที่ดูเป็นทางการหน่อย อย่างเจอครอบครัว กับโมเมนต์ที่เป็นกันเองอย่างดินเนอร์ แคปชั่นหยอกล้อเนี่ย มันช่วยสร้างภาพลักษณ์ความสัมพันธ์ที่กลมกล่อม น่าติดตาม แล้วก็ดูจริงมากขึ้นในสายตาคนนอก
ๆ ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ว่าครอบครัวสนิทกันมากขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ เป็นการตอกย้ำภาพรวมที่ดูมั่นคงขึ้น
การเล่าเรื่องความสัมพันธ์แบบนี้ มันต่างจากสมัยก่อนยังไงครับ ที่แบบดาราอาจจะให้สัมภาษณ์นิตยสาร หรือออกงานคู่กัน
ต่างกันพอสมควรเลยค่ะ สมัยก่อนการสื่อสารอาจจะผ่านสื่อกลางที่เป็นทางการกว่าเนาะ นิตยสาร รายการทีวี
ครับ
มีการเตรียมคำถาม มีสกรีนก่อน
ใช่ค่ะ มีการสกรีนเนื้อหา แต่การใช้โซเชียลมีเดียส่วนตัวแบบนี้มันให้ความรู้สึกที่ดิบกว่า สดกว่า ใกล้ชิดกว่า
ถึงแม้จริง ๆ อาจจะคิดมาแล้ว
ใช่ ถึงแม้จริง ๆ อาจจะผ่านการคิดการเลือกมาอย่างดีแล้วก็ตาม แต่ความรู้สึกที่คนรับสารได้คือ เหมือนได้เห็นหลังบ้าน มุมส่วนตัวจริง
ครับ การใช้ภาษาเป็นกันเอง อีโมจิ แคปชั่นชวนตีความ มันทำให้แฟนคลับรู้สึกเหมือนเป็นคนวงใน ที่เข้าใจภาษาลับนี้ไปด้วย
ๆ สร้างความผูกพันได้แน่นกว่า
ใช่ค่ะ แน่นแฟ้นกว่าการอ่านบทสัมภาษณ์ทางการ มันเป็น two way communication มากขึ้น ถึงแม้จะเป็นแค่การคอมเมนต์ กดไลค์ก็ตาม
น่าสนใจมากครับ คือถึงจะดูเป็นกันเอง แต่จริง ๆ ก็อาจจะเป็น image management รูปแบบหนึ่งที่แยบยลกว่าเดิม
ก็เป็นไปได้ค่ะ
แล้วการที่แฟนคลับตอบรับอย่างล้นหลามกับโมเมนต์คลั่งรักแบบนี้ มันส่งผลต่อตัวศิลปิน หรือต่อทิศทางความสัมพันธ์ในอนาคตได้ไหมครับ แบบกดดันให้ต้องเปิดเผยมากขึ้น หรือต้องรักษาภาพหวานๆนี้ไว้
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยค่ะ การตอบรับที่ดีมากๆ มันก็เป็นกำลังใจ เป็น validation ให้ทั้งคู่เนาะว่าสิ่งที่เขาแสดงออกไปคนชอบ
ครับ
ซึ่งอาจจะทำให้เขารู้สึกสบายใจที่จะเปิดเผยมากขึ้นอีกในอนาคต
อืม
แต่ในทางกลับกัน มันก็อาจจะสร้างความคาดหวังหรือความกดดันได้เหมือนกัน
อ๋อ ว่าต้องมีโมเมนต์แบบนี้ออกมาเรื่อย
ใช่ค่ะ ต้องรักษามาตรฐานความคลั่งรักนี้ไว้ ซึ่งถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์มันมีขึ้นมีลงตามธรรมชาติ หรือเขาอยากจะลดระดับการเปิดเผยลง
แฟนๆอาจจะผิดหวัง
ก็อาจจะทำให้แฟนๆ บางส่วนผิดหวังหรือตั้งคำถามได้ค่ะ มันเป็นดาบสองคมของการอยู่ในสายตาสาธารณชนตลอดเวลาจริง
เข้าใจเลยครับ มันคือการเดินบนเส้นบางๆ ระหว่างการแบ่งปันความสุขกับการรักษาพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็รับมือกับความคาดหวัง สรุปแล้วจากที่เราเจาะลึกข้อมูลกันมาเรื่องโมเมนต์วันเกิดคุณแอฟครั้งนี้ ทั้งภาพดินเนอร์ แคปชั่น Bunny and her Chili การตอบกลับด้วยอีโมจิโคอาล่า แล้วก็feedback คลั่งรักจากแฟนๆ
ๆ ค่ะ
เราก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ ของการสื่อสารความสัมพันธ์ในยุคนี้ ที่ใช้ความน้อยแต่มาก ใช้สัญลักษณ์ แล้วก็เปิดให้แฟนคลับเข้ามามีส่วนร่วมทางอารมณ์
ใช่ค่ะ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลดีมากเลยนะ ในการสร้างความผูกพันแล้วก็การรับรู้ในเชิงบวก
ครับผม
มันเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ว่าการเลือกเฟ้น การนำเสนอเศษเสี้ยวของชีวิตส่วนตัวอย่างมีชั้นเชิงบนโซเชียลมีเดียเนี่ย มันสามารถสร้างแรงกระเพื่อมทางความรู้สึก แล้วก็ก่อให้เกิดบทสนทนาในวงกว้างได้ยังไง
มันไม่ใช่แค่เรื่องดาราสองคนแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ มันสะท้อนถึงวิธีการที่เราสร้างแล้วก็รับรู้เรื่องราวความสัมพันธ์ ในยุคที่ทุกคนเชื่อมต่อกันตลอดเวลาแบบนี้
จริงครับ พอได้เจาะลึกแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้มองโพสต์โซเชียลต่างๆ ด้วยมุมที่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ดูผ่านๆ กดไลค์ แต่เริ่มคิดถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหลังมากขึ้น
และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะ
ครับ
ในเมื่อการแบ่งปันโมเมนต์ส่วนตัวเหล่านี้มันสร้างความผูกพัน ความรู้สึกร่วมที่เข้มข้น หรือที่เรียกว่าความสัมพันธ์เสมือน parasocial relationship ระหว่างคนดังกับผู้ติดตามได้ชัดเจนขนาดนี้
อืม
คำถามคือ เส้นแบ่งความรับผิดชอบมันอยู่ตรงไหน
อือฮึ
บุคคลสาธารณะมีหน้าที่ต้องจัดการความคาดหวังหรือความรู้สึกผูกพันที่พวกเขามีส่วนสร้างขึ้นมาผ่านการสื่อสารแบบนี้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
และในอนาคตข้างหน้าค่ะ เมื่อเทคโนโลยีมันทำให้การติดตามชีวิตคนดังมันใกล้ชิดยิ่งกว่านี้ได้อีก รูปแบบของความเป็นแฟนคลับ กับความเป็นส่วนตัวมันจะเปลี่ยนไปทางไหนกันแน่
โห
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าติดตามแล้วก็ถกเถียงกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ